สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลาลาลันลาลันลา สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ พบกับการเรียนการสอนออนไลน์กับคุณครูกิ๊กอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เอ๊ะเด็กๆ พอเจอคุณครูเด็กๆ ทักทายคุณครูกิ๊กหรือยังคะ เดี๋ยวเด็กๆมาทักทายคุณครูมาพร้อมกันนะคะ เด็กพร้อมไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะ เก่งมากค่ะลูกยอดเยี่ยมเลยนะคะ วันนี้คุณครูกิ๊กมีคำคล้องจองนะคะ มาฝากเด็กๆด้วย เด็กๆพูดตามคุณครูกิ๊กนะคะ และพร้อมกับทำท่าทางประกอบตามนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วนะคะ บ้านน้อยหลังนี้ มีสี่พี่น้อง อยู่กันหลายห้อง มาลองดูกัน ห้องใหญ่ของพี่ ห้องกลางของฉัน บ้านฉันสุขสันต์เอ่ย อีกครั้งหนึ่งนะคะ บ้าน บ้านน้อยหลังนี้ มีสี่พี่น้อง อยู่กันหลายห้อง มาลองดูกัน ห้องใหญ่ของพ่อ ห้องกลางของพี่ ห้องนี้ของฉัน บ้านฉันสุขสันต์เอ่ยนะคะ เด็กๆทำท่าทางตามคุณครูกิ๊กได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ คำคล้องจองเมื่อกี้เกี่ยวกับอะไรคะเด็กๆ ไหนใครตอบคุณครูกิ๊กได้บ้าง ใครตอบได้บ้างคะ ยกมือขึ้นค่ะ ใช่แล้วค่ะ เมื่อตะกี้เป็นคำคล้องจองเกี่ยวกับบ้านนะคะ ทุกคนมีบ้าน คุณครูกิ๊กก็มีบ้าน เด็กๆก็มีบ้านใช่ไหมคะ บ้านก็คือเป็นที่อยู่อาศัยของคนนะคะ ของครอบครัว เป็นที่มีความรักและความอบอุ่นนะคะ ในบ้านของเรามีคนอยู่อาศัยด้วยกันมากมายใช่ไหมคะ เช่นมีใครบ้างคะลูกในบ้าน มีคุณพ่อ มีคุณแม่ มีพี่ มีน้อง มีคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย แล้วก็มีตัวเด็กๆนะคะ แต่ละบ้านก็จะมีจำนวนสมาชิกไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ บางครอบครัวก็เป็นครอบครัวใหญ่ก็มีกันอยู่หลายคน บางครอบครัวเล็กก็มีพ่อแม่ลูก ก็เป็นครอบครัวที่มีจำนวนสมาชิกไม่มากใช่ไหมคะ วันนี้สัปดาห์นี้คุณครูกิ๊กมาสอนเด็กๆเรื่องบ้าน เด็กทราบไหมคะว่าบ้านเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ใครทราบบ้างยกมือขึ้นค่ะ เอาละค่ะ ถ้าใครยังไม่ทราบไปเรียนรู้เรื่องบ้านส่วนประกอบของบ้าน พร้อมกับคุณครูกิ๊กเลยค่ะ ไปกันเลย
นี่คือกล่องรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า พี่กระต่ายตั้งใจเอาไว้ว่าจะนำกล่องใบนี้มาสร้างเป็นตัวบ้าน แต่เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าบ้านของพี่กระต่ายยังไม่สมบูรณ์เลย เด็กๆต้องช่วยกันตอบคำถามเพื่อสร้างบ้านที่สมบูรณ์ให้กับพี่กระต่ายแล้วแหละค่ะ ส่วนแรกที่บ้านของพี่กระต่ายยังขาดอยู่คืออะไรนะ ที่มีรูปทรงเป็นรูปสามเหลี่ยม ส่วนนี้ของบ้านจะช่วยป้องกันแดดและกันฝนให้กับพี่กระต่ายค่ะ ถูกต้องค่ะ รูปทรงสามเหลี่ยมที่ว่านั่นก็คือหลังคานั่นเอง ว้าว ตอนนี้บ้านของพี่กระต่ายมีหลังคาเอาไว้ป้องกันแดดและกันฝนแล้วค่ะเด็กๆ ส่วนประกอบของบ้านส่วนต่อไปคืออะไรนะ ที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า เวลาที่พี่กระต่ายจะไปเที่ยวข้างนอกจะต้องเปิดส่วนนี้ออก แล้วก็ต้องปิดด้วยนะ เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นเข้ามาในบ้านของพี่กระต่ายตอนที่พี่กระต่ายไม่อยู่ค่ะ ส่วนนี้เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะเด็กๆ ส่วนประกอบที่สองนั่นก็คือประตูนั่นเอง ส่วนประกอบของบ้านส่วนต่อไปเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกับประตูเลยค่ะเด็กๆ แต่มีขนาดเล็กกว่าประตูบ้านนะคะ ส่วนนี้มีไว้เพื่อเปิดรับลมและแสงแดดอ่อนๆในตอนเช้า ส่วนประกอบของบ้านส่วนนี้เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ส่วนประกอบสุดท้ายนั่นก็คือหน้าต่างนั่นเอง ตอนนี้บ้านของพี่กระต่ายมีส่วนประกอบต่างๆครบเลย มีทั้งตัวบ้าน หลังคา ประตู และหน้าต่าง เหมือนกับบ้านของเด็กๆแล้วค่ะ
ค่ะเด็กๆ เมื่อตะกี้เด็กๆได้ชมคลิปส่วนประกอบของบ้านแล้วใช่ไหมคะ ส่วนประกอบของบ้านมีอะไรบ้างคะเด็กๆบอกคุณครูกิ๊กได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ส่วนประกอบของบ้านก็คือมีหลังคา มีหน้าต่าง มีประตูใช่ไหมคะ แล้วก็มีเสาของบ้านด้วยนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วเมื่อตะกี้ แต่เอ๊ะ เมื่อเด็กๆทราบเรื่องส่วนประกอบของบ้านแล้ว เด็กๆทราบไหมคะว่าบ้านของเด็กๆเนี่ยมีห้องอะไรบ้าง ไหนใครทราบบ้างบอกคุณครูกิ๊กค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะมาเรียนสอนให้เด็กๆได้ทราบว่าบ้านของเด็กๆนะคะ มีห้องต่างๆมากมายเลย เช่นนะคะ ห้องรับแขกใช่ไหมคะ ก็คือไว้ต้อนรับนะคะ คนที่เข้ามาเยี่ยมเยียนเด็กๆมาธุระกับคุณพ่อคุณแม่ก็ต้อนรับให้นั่งที่ห้องรับแขกใช่ไหมคะห้องต่อไปห้องที่สองก็คือห้องอะไรคะให้เด็กๆได้นอนหลับพักผ่อนในช่วงกลางคืน ก็คือห้องนอนนะคะห้องนอนเป็นห้องที่เด็กๆใช้พักผ่อนใช่ไหมคะต่อไปห้องที่สามคือห้อง ห้องอะไรคะห้องครัวห้องครัวไว้ทำอะไรคะเด็กๆห้องครัวใช่แล้วค่ะห้องครัวไว้ทำกับข้าว ไว้ทำอาหารใช่ไหมคะ ห้องต่อไปห้องอะไรคะ ห้องน้ำนะคะห้องน้ำเป็นห้องที่เด็กๆใช้ในการอาบน้ำนะคะและใช้ในการเข้าไปทำอะไรคะแปรงฟันอาบน้ำนะคะขับถ่ายเพราะฉะนั้นห้องต่างๆของเด็กๆจะต้องเป็นห้องที่อยู่แล้วสะอาดนะคะไม่สกปรกเราต้องทำยังไงให้สะอาดคะเด็กๆจะต้องช่วยกันกวาดเช็ดถูทำความสะอาดใช่ไหมคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องบ้านส่วนประกอบของบ้านห้องต่างๆภายในบ้านใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูกิ๊กก็มีคลิปการเรียนการสอนหน่วยบ้านเพียงแค่นี้และสิ่งสำคัญนะคะให้เด็กๆทุกคนรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะก็คือล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็จะต้องไปไหนก็ต้องใส่แมสนะคะและดูแลรักษาร่างกายของตัวเองให้แข็งแรงสมบูรณ์อยู่ตลอดนะคะให้เด็กๆมีความสุขทุกๆวันกับการเรียนรู้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูกิ๊กขอลาไปก่อนเด็กๆคุณครูกิ๊กบ๊ายบายสวัสดีค่ะ